จากพอเงินมาปางเหลืองนครสวรรค์กลายเป็นวัดธรรมศาลาแล้วถามว่าคนธรรมศาลาเขาซื้อไหมเพราะสมัยก่อนพระเนี่ยเขาไม่ได้ขายนักเล่นนะเขาขายชาวบ้านชาวบ้านคือใครเกิดประสบการณ์กับพระอะไรก็จะหาแบบนั้น ชาวบ้านเศรษฐีแถวธรรมศาลาเขาบอกตั้งแต่ไปวัดมาไม่เคยได้รับเหรียญนี้เลย ก็ในสมัยก่อนเขายังทันนะคนที่ยังทันเพราะน้อยไม่ตายยังเยอะไง บอกว่าไม่มีหรอกที่ออกจากวัดธรรมศาลาเหรียญนี้ก็เลยกลายเป็นเหรียญที่แป๊กราคาไม่แพง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะแฟนเพจทุกท่านเอามา ผมว่า แฟนเพจของผมอะดูพระได้ไปเยอะมากแล้วนะในปีนี้ครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะเรื่องพระผงเรื่องสมเด็จ เอาว่าพระเก๊ห่างๆเนี่ยทำอะไรแฟนเพจผมไม่ได้แน่นอน ก็อยากให้มีจำนวนแฟนเพจเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเวลาผมลงอะไรไปถามเนี่ย แฟนเพจผมตอบได้แม้ไม่เห็นองค์จริง สุดยอด very good ครับผม ก็กลายเป็นว่าผมก็มีความสุขไปด้วย ผมมีความสุขยังไงผมได้คุยกับคนที่ดูพระเป็นเหมือนกัน คุยภาษาเดียวกัน นะครับมันแตกต่างกันนะกับคุยกับคนที่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไรแล้วจะทำให้เราหลอกเขาได้ กับคุยกับคนที่รู้เรื่องเหมือนกัน เนี่ยแล้ว ได้เล่นพระแท้เหมือนกัน ได้แบ่งมุมได้แสดง เขาเรียกอะไรอะความรู้มันต่างกันนะมันต่างกันมากผมจะบอกเลยนะครับเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมีความสุขเลยนะครับก่อนจะถึง วันที่ผมจะสอน เปิดคอร์สวันที่14แล้ววันที่คือผมจะทำให้เริ่มจากวันที่4เพราะวันที่3เนี่ยผมจะมีงานบุญใหญ่ นะครับคือสันขวานนะกับสโมสรราชบุรีมิตรผลรวมใจ นะครับนำอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ถุงเท้ารองเท้าแปรงสีฟันยาสีฟันแก้วน้ำดินสอไปมอบให้กับน้องๆชายแดน นะครับที่ไม่มีโอกาสนะครับได้เตะฟุตบอลได้ใส่เสื้อราชบุรีมิตรผล นะครับแล้วก็พร้อมๆกับพี่น้อง นะ ในวงการพระในกลุ่มของพี่น้องสันขวานพระเครื่องเนี่ยของพี่น้องชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าโยมอบนมเจ้าโก้งมอบตัง 5,000 บาทไม่ว่าจะเป็นพี่เก่งนะธีรศักดิ์นะเจนสมบูรณ์ศิลป์นะสายหลวงพ่อสมชายมอบเงินมอบเราช่วยเหลือแล้ววันที่3ก็จะไปจัดกิจกรรมกันโดยจะมีดาราใจบุญดารานักร้องโจอีกาหน้าโตเตเชิญยิ้มพี่ชำนาญไซแอมจนนี่ด้วย เจ้าเฟิร์สหัวกลวยเนี่ยวันที่3ก็จะพบกันที่ นะ ชายแดนสวนผึ้งวันที่4ก็จะกลับมาเข้าสู่การไลฟ์สดแบบเข้มข้นปูทางเรื่องการสร้างเหรียญวันต่อไปการสร้างพระหล่อวันต่อไปการสร้างพระผงวันต่อไปการสร้างพระดินวันต่อไปการสร้างพระกรุ เพื่อปูพื้นฐานให้คนที่จะมาเจอของจริงและของปลอมในวันที่14ที่เปิดคอร์สสอนมาปังเห็นปุ๊บคุยมีพื้นฐานแล้วก็กลับไปดูพระเป็นนะแค่ ไปดูพระวันนี้ผมตื่นเต้นผมได้พระมาองค์หนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ นะครับวันนี้คุยเรื่องเหรียญเก่ากัน ใครชอบเหรียญเก่ามั่งเอาง่ายๆพระเครื่องอ่ะผมเล่นเก่า เพราะคำว่าเก่าอ่ะ คือคุณสมบัติของวัตถุโบราณ เป็นคุณสมบัติ ของวัตถุโบราณของของสะสมของของทรงคุณค่า บนโลกใบนี้ ถ้ามีคำว่าเก่าถ้ามีคำว่าแอนทิคหรือวัตถุโบราณค้ำไว้เนี่ยของสิ่งนั้นจะมีคุณค่าไม่สูญค่าแน่นอน แต่ถ้าอะไรแล้วแต่ที่หยุบยกกันขึ้นมาลอยๆ ไม่ได้มีคำว่าเก่า หรือวัตถุโบราณค้ำไว้เนี่ย มันเหมือนกับขาดเสาที่จะค้ำคุณค่าหรือมูลค่านั้นไว้ ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่สำหรับผม ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นของเก่าไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ผมเน้น วัตถุโบราณไปดูกันนี่อันนี้เหรียญอะไรเพื่อนๆ อันนี้เหรียญหลวงพ่ออะไรครับ อ่ะหลวงพ่อรุ่ง รุ่นแรกเพราะว่าสร้างปีพ.ศ. 2469ใช่ไหม นะเพราะว่าสร้างปีพ.ศ. 2469ใช่ไหม นี่ เพราะเหรียญพุ่มข้าวบินสร้าง84ใช่ไหม เหรียญนี้แท้หรือเก๊ บางครั้งประเทศเราก็นับเลขกันไม่เป็นนะ69กับ84นะครับ69กับ84บางครั้งคนเราก็นับเลขกันไม่เป็นเหมือนกันนะเลยเชื่อมีวงการพระวงการเดียวนะครับพิสดารกว่าที่อื่น ไอ้เรื่องโม้เชื่อกันได้ไอ้เรื่องจริงเชื่อว่าไม่จริงได้เรื่องจริงปฏิเสธนะกันได้ไอ้เรื่องโม้เชื่อกันได้มีวงการพระเรื่องเดียวเนี่ย วงการเดียว แท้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  สวัสดีครับพี่อิทธิพล โอ้โหพี่อิทมาชมไลฟ์ด้วยพี่อิทบอกไม่แท้ อ้าวนักสะสมเหรียญอันดับหนึ่งของต้องบอกของภาคตะวันตกเลยนะบอกไม่แท้เอา ตอนนี้เริ่มสนุกแล้วเริ่มแตกเป็นสองเสียงแล้วระหว่างแท้กับไม่แท้เอา แท้เพราะอะไรไม่แท้เพราะอะไร หูไม่มีโดนัท รูเจาะใหญ่ เห็นไหมครับ เหรียญปีอะไร69อันนี้ปีอะไร9กว่า9กว่าเก่ากว่านี้ไหม นี่เห็นไหม นี่ เหรียญยังเงาไม่แห้งใช่ครับนี่แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เห็นไหมอย่างเงี้ยถ้าเรามอง นะครับความเก่าของโลหะเนี่ย โดยที่เรามีเทียบแบบเนี้ย บางทีเราคัดตาเปล่าได้เลย เห็นป่ะถ้าแท้เนี่ย เห็นแค่เนื้อ ก็รู้แล้วว่าเนี่ยคือเนื้อเหรียญ2469นี่เห็นไหม โอเคนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมแฟนเพจผมเริ่มเข้าสู่ยุค turn pro กันแล้วนี่ มา เหรียญหลวงพ่อรุ่ง2469รุ่นแรก จะต้องเท่าไหร่ในเมื่อรุ่น284เหรียญละล้านอ่ะ แต่ก็แปลกนะสมัยก่อนเหรียญเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นพ่อรุ่ง อันนี้มันเป็นเรื่องที่บอกว่าเพราะคนขายพระ ไม่เคย เรียนรู้เกี่ยวกับกรรมวิธีการสร้างและไม่เคยเรียนรู้การถอดรหัสบนองค์พระ ว่าภาษาขอมที่เขียนอยู่เนี่ยเขาเขียนว่าอะไร ไม่เคยสนใจการเรียนรู้ศิลปะช่างเชิงช่างในแต่ละยุค มันต่างจากถ้วยชาม นะเบญจรงค์ของเก่านะที่เขาเรียนรู้ลักษณะของสีฝุ่นที่มีในโบราณสียางไม้เชิงช่างเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ นะพลิกวงการพระ ก็คือรุ่นพี่ยัดกันไว้ไงเห็นเหรียญเก่าจะขายก็ยัดยัดยัดก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเหรียญเนี่ยเหรียญ โทษนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากเหรียญ พ่อเงินมะปรางเหลือง ซึ่งต้องบอกว่าพ่อเงินมะปรางเหลืองเนี่ย เป็นพระเกจิอาจารย์ใหญ่สุดยอดของเมืองนครสวรรค์ แต่พอไม่มีภาษาไทยเลย ไม่รู้จะยัดขายเป็นอะไรไปถามคนเมาคนแรก คนเมาบอกธรรมะอ๋อธรรมศาลา เพราะเห็นมีขีดขึ้นไปตรงนี้ไง เนี่ยนึกว่าศาลาอ๋อธรรมศาลาจำกันมาเพราะคนที่ฟัง นะว่าวัดธรรมศาลาเนี่ยคือคนที่ไม่มีความรู้อะไร ถ้าคนที่มีความรู้เรื่องขอมอ่ะ ก็จะรู้ว่าเนี่ยไม่ได้อ่านว่าธรรมศาลาถูกป่ะก็จะไม่เชื่อ แต่พอในคนไปถามไม่รู้อะไรเลยเขาบอกธรรมศาลาก็เชื่อ เหรียญนี้ก็เลยยัดเป็นพระครูนวมวัดธรรมศาลามา จากพอเงินมะปรางเหลืองนครสวรรค์กลายเป็นวัดธรรมศาลาแล้วถามว่าคนธรรมศาลาเขาซื้อไหม เพราะสมัยก่อนพระเนี่ยเขาไม่ได้ขายนักเล่นนะเขาขายชาวบ้าน ชาวบ้านคือใครเกิดประสบการณ์กับพระอะไรก็จะหาแบบนั้น ชาวบ้านเศรษฐีแถวธรรมศาลาเขาบอกตั้งแต่ไปวัดมาไม่เคยได้รับเหรียญนี้เลย ก็ในสมัยก่อนเขายังทันนะ คนที่ยังทันเพราะน้อยไม่ตายยังเยอะไง บอกว่าไม่มีหรอกที่ออกจากวัดธรรมศาลาเหรียญนี้ก็เลยกลายเป็นเหรียญที่แป๊กราคาไม่แพง แต่ถ้าคนแรกอ่ะรู้ว่าเนี่ยคือเหรียญพ่อเงินนนปางเหลืองที่เป็นเหรียญปั๊มเนี่ยต้องแพงกว่าพ่อเดิมไหม กับอาจารย์พ่อเดิมอ่ะ จนมาในยุคเนี่ยยุคที่โอเค นะครับ ผมมาบอกเรื่องราวการอ่านของบนเหรียญกัน ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายค้านเกิดมาจากไหนกันเละเทะตุ้มเป๊ะเยอะแยะมากมายกันไปหมด นะฮะเนี่ยเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ2469รุ่นแรกแท้ๆแต่ก็ยังเป็นประเด็นดราม่ากันว่าไม่ใช่พ่อรุ่ง นะฮะ นี่ล้อมเพชรด้วยนะครับ ก็ยังเป็นประเด็นดราม่ากันว่าไม่ใช่พ่อรุ่ง ไอ้ผมก็งงนะครับ นี่ล้อมเพชรนะ
ใช่
เนี่ย รูปต้นแบบแกะเหรียญก็ ขนาดมีรูปต้นแบบ ยังคือเวลาออกตัวเถียงไปแล้วมันลงไม่ได้มันหาทางลงไม่เจอ ขนาดมีรูปพ่อลุงวัดท่ากระบือมาเทียบ ผมว่ามันไม่เป็นอะไรที่เข้าใจยากเลยนะ เหรียญนี้ รูปต้นแบบเป็นพ่อลุงฉายาก็ เขียนว่าติดสโลลุงพ.ศ. 2469ก็จารึกไม่ใช่เหรียญไม่มีพ.ศ. มันบ่งบอกถึงว่าเฮ้ย ตกลง เราวัตถุมงคลเนี่ยเราไม่ได้เล่นตาม หลักฐานบนเหรียญ ไม่ได้เล่นตามประวัติศาสตร์ เล่นตามเซียน ที่เขาว่าเป็นเซียนใหญ่หรือเซียนเล็ก ให้เซียนคนนั้นจับก้อนหินมาโมเมว่าเป็นอะไรก็ขายได้แพงนะครับ พอวันนี้มีเหรียญหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือรุ่นแรก เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผมไปสร้างนะเหรียญนะเขาสร้างมานมนานแล้ว แต่แค่ไม่มีภาษาไทยไง สวัสดีครับพี่ใจตะพานหินเขาเขียนหนังสือเมื่อก่อนเลยรับไม่ได้โอ้โหผมบอกเลยนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับไลฟ์ผม นะฮะชมรมพระเครื่องเมืองพิจิตรนี่คือพี่ใจตะพานหิน เป็นบุคคลที่ผมยอมรับนับถือและกราบได้อย่างที่ใจว่าเนี่ย นะฮะ เสาหลักของวงการพระเครื่องโดยเฉพาะพระเครื่องเมืองพิจิตร ถ้าใครอยากจะได้ความรู้เรื่องพระเมืองพิจิตรพ่อเงินบางคลานพ่อเงินห้วยเขนพ่อเพชรท่าหลวงแอดเฟสไปขอนะครับ วิชาจากพี่ใจตะพานหินแล้วกันนะฮะ ฉะนั้นเหรียญหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือกลับวัดได้แล้ว1เหรียญรุ่นแรก2469นะครับเหรียญที่2เอาอันนี้ใกล้บ้านพี่ใจผมเลย นะครับอันนี้คือเหรียญที่เมื่อก่อนเขาเล่นเป็น พ่อนวม วัดธรรมศาลา คนนครปฐมไม่ซื้อสังเกตนะครับพระอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เราไปบอกเป็นวัดนั้นแล้วคนที่วัดนั้นไม่ซื้ออ่ะ คืออันนั้นอ่ะ ส่วนมากจะเป็นพระยัดวัด นะครับอย่างเหรียญเนี้ยอย่างว่าแหละสมัยก่อนคนที่จะมี2เหรียญเนี่ยปั๊มกับหล่ออยู่คู่กันก็ยากนะ อันนี้ผมยืมรูปเข้ามา เห็นไหมครับ นี่ คืออันเนี้ยถ้าปิดแค่เนี้ย เพื่อนๆว่าใช้รูปต้นแบบบานเดียวกันในการแกะเหรียญไหมถ้าปิดแค่นี้นะ แฟนเพจผมเริ่มอ่านของกันออกแล้วถ้าจะเล่นพระก็ต้องอ่านของได้ ถูกไหมฮะ ถ้าจะไปอยู่อังกฤษก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษได้จะไปอยู่เมืองจีนก็ต้องอ่านภาษาจีนได้ ข้างบนเขียนนะมะพะทะ นะครับตรงนี้เขียนว่าทออะมอธรรม นะธรรมอันนี้โชต เห็นไหมธรรมนะโชต ต้องอ่านเป็นธรรมโชตนี่ฮะ ด้านหลัง ยันตัวเดียวกันไหมฮะหัวใจคาถา อันนี้มีในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดที่จะเสร็จปลายปีนี้ฮะ เห็นไหม ยันสี่ตัวขอมนะโกโหมิ และ อันเนี้ยจริงๆอะนะคือพัดยศ นะครับพัดยศ แล้วพัดยศเนี่ยเป็นสมบัติ ของวัดมะปรางเหลืองด้วย อันนี้คือพัด นะครับ ประจำตัวของท่านอย่างแรกก่อนสองเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อเดียวกันหรือเปล่า แน่นอนเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊มเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อเดียวกัน ทั้งยันกำกับ นะทั้งชื่อฉายาทั้งรูปต้นแบบ แต่พอเสียงลือเหลียงเล่าอ้างจำกันมาว่า ถูกไหม พ่อนวมธรรมศาลา ก็ตามกันมาเหรียญก็ไม่มีใครซื้อก็คนนครปฐมไม่เคยเห็นเหรียญนี้ แล้วพอวันนี้ผ่านมามีคนพูดเป็นพ่อนวมกันไปเยอะแล้ว ผมบอกเนี่ย เหรียญพ่อเงินมะปรางเหลืองนครสวรรค์ เหรียญหล่อเท่าไหร่อ่ะ แล้วเหรียญปั๊มเท่าไหร่อ่ะ แพงถูกไม่ต้องไปใส่ใจแต่ให้รู้ว่าเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญแรกของนครสวรรค์ จะมีใครยอมรับไหมนู่นนี่นั่นไหมผมถามว่าวัตถุโบราณคุณต้องให้ใครยอมรับอ่ะ แต่ถ้าเป็นวงการอื่นที่เป็นปัญญาชนอย่างกรมศิลปากรหรืออย่างนักโบราณคดีเนี่ยเขายอมรับหลักฐานที่พิสูจน์ได้กันอยู่แล้ว แต่วงการพระคือให้เรารู้เราก็ไม่กล้ายอมรับจนวันหนึ่งเซียนพระเขาจับกลุ่มกันมายอมรับตั้งราคาแพงๆค่อยไปซื้อตอนราคาแพง อันนั้นไม่ว่ากันแต่เอาว่าเนี่ยวันนี้ผมก็มีหน้าที่หยิบยกสิ่งที่อยู่ในเหรียญมาบอกเล่า90ให้ฟัง แค่นั้นเอง เหรียญนี้ผมว่า เพื่อนๆผมคงเห็นกันบ่อย อันนี้เป็นเหรียญพ่อคงซำป่างาม เหรียญเนี้ยผมไม่ใช่คนฉะเชิงเทราหรอกครับ แต่ผมรู้ว่าเหรียญจะเกิดขึ้นได้เนี่ยหนึ่งต้องมีช่างแกะบล็อก แล้วงานของช่างแกะบล็อกแต่ละคนน่ะถ้าไม่ใช่คนเดียวกันน่ะจะสร้างสรรค์งานแกะขึ้นมาเป็นงานเดียวกันไม่ได้ ช่างแกะบล็อกคนละคนไม่มีทางจะแกะ หน้าหลวงพ่อหรือเนื้องานออกมาแม้กระทั่งตัวหนังสือเนี่ย ไม่มีทางจะแกะขึ้นมาให้เหมือนกันได้ถ้าเป็นช่างคนละคนกัน สอง เหรียญที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย สร้างประมาณปีอะไร กระไหล่ทองแบบนี้เหรียญทองแดงแบบนี้ ให้คุณนึกถึงเหรียญ24ก่อน2500แน่นอน เนื้อแบบนี้เหมือนกระไหล่แบบนี้เหมือนพระคงบางกระพร้อมไหม คุณอย่าคิดเฉพาะในเหรียญนะ อย่าคิดว่านี่เป็นเหรียญพ่อคงแล้วจะจับต้นชนปลายยังไงต้องเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นที่อยู่ในยุคพศใกล้เคียงกัน ว่าเนื้อทองแดงแบบเนี้ย เนื้อทองแดงที่ออกเป็นสีมะขามเปียกแบบเนี้ย กระไหลแบบเนี้ยเหมือนหลวงพ่ออะไรได้บ้าง เหมือนพ่อคงบางกระพร้อม เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเมื่อผมเจอเหรียญหนึ่งเหรียญ ซึ่งผมรู้ ว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่สร้างก่อนปี 2500 และเป็นเหรียญแท้ เอ้ย คุณจะให้ผมปล่อยผ่านไปไม่สนใจมันไม่ได้ เพราะผมให้ความสำคัญกับพระแท้ ในเหรียญลงพศว่า83เป็นเหรียญแกะบล็อกสดด้วย บล็อกจริงด้วย นี่ ก็เลยเป็นที่น่าสนใจของผมไงว่า เหรียญเนี้ย จะตีตกเป็นเหรียญไม่ชัดเจนไม่ได้ เพราะคนที่จะมีอำนาจตีตกต้องเป็นคนที่สร้างเหรียญหรืออยู่ที่วัดหรือเกิดทันเท่านั้นแต่คนที่เกิดไม่ทันบางครั้งวัดยังไม่เคยไป แค่ได้ชื่อว่าเป็นเซียนเหรียญจะตีเหรียญนี้ตก ของสูงค่าจะทำให้สูญค่าไม่เห็นสมควร จะเอาว่าผมเห็นคุณค่าแล้วกัน ใครมีเหรียญเนี้ยมาหาผมผมซื้อหมดแหละเพราะผมนำเข้ามาในไลฟ์สดผมเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า5เหรียญแล้ว งานแกะ บล็อกพระเนี่ยคืองานของช่างคนเดียวกันกับที่แกะเหรียญละหลายหลายแสนนะครับ อันนี้คือฝากให้นักเล่นรุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้นมาที่ไม่ได้ถูก ครอบ นะครับ ซึ่งไม่ได้ถูกครอบแก้วโดยพวกเซียนเหรียญยุคเก่าอะ เข้ามาสู่หลักที่คุณเรียกร้องว่ามาตรฐานสากลนะมันคือต้องพิสูจน์ได้และยอมรับ จากหลักฐานบนเหรียญไม่ใช่ยอมรับจากพ่อค้าพระ ฉะนั้นเนี่ยคุณส่องเหรียญนี้ไปปังเนี่ย เนื้อเหรียญ กระไหลผิวเหรียญ เอาจริงๆอ่ะใครจะบอก9กง9กว่าผมไม่ค่อยเชื่อผมว่าเนี่ย8กว่า เพราะ9กว่าอ่ะไปหยิบอัลบั้มเหรียญให้ไปพี่หน่อยมิจฉาชีพมึงจะรีบทักไปไหนยังไม่ได้ขายอะไรเลย มึงอย่าเพิ่งรีบทำงานอีมิจฉาชีพ ทำงานไว นี่ อย่างเงี้ย96นะ ดูกระไหล่96กับกระไหล่อันนี้ดิ มันต่างกันนะ เอาเหรียญ ปี มาให้ดูกันอีกเยอะๆอันเนี้ย อันนี้ก็98อันนี้ก็92อ่ะ คุณดูนะว่ากระไหล่96 97นี่ 98นี่92นี่ มันไม่คือกับกระไหล่8 ฝานะ เขาไปเอาเลขบัญชีไปหลอกให้คนแก่ๆเปิดเลขบัญชี นะครับแล้วก็เอาบัญชีนั้นมาใช้หลอกพวกเรา
ใช่ จานเปิด
นะฉะนั้น พ่อคงซำป่าง่ามเนี่ยเก็บให้พี่ด้วย อยากจะบอกว่า ไปหาเก็บไว้ซะ เพราะไปหาเก็บเป็นเงินออมน่ะหนึ่งคุณได้เก็บพระแท้ ประวัติอะหาไม่ยากหรอกครับคุณเชื่อผมดิแค่ประวัติทุกวันเนี้ยเซียนพระเขาเมคประวัติกันขึ้นมาเองมันไม่ได้รองรับจากประวัติจากวัด ไปเปิดราชกิจจาไปเปิดเอกสารไปถามคนเก่าคนแก่ เชื่อนะต้องไปถามคนไม่ขายพระเพราะคำตอบเขาไม่มีผลประโยชน์ไง ผิวเหมือนพระพุทธบาทพระแท่นปี7กว่าก็คือผิวเนี่ยก่อนปีเนี่ย95ว่างั้นเอา ฉะนั้นก็เหรียญนี้คือเหรียญที่ผมให้ความสำคัญ